มาค่ะ วันนี้พบกับพี่บาสโตโยต้าโคราชหนึ่งเก้าแปดแปดนะคะ วันนี้จะพามาดูเจ้า Hiace นะคะ คันนี้จะเป็นสีขาวนะคะ ราคาหนึ่งล้านสองแสนหกพัน หนึ่งล้านสองแสนสี่พันบาทเนาะ เดี๋ยวพามาชมนะคะ คันนี้จะเป็นรถรอส่งมอบนะคะ เดี๋ยวพามาชมนะคะ ว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างเนาะ แน่นอนค่ะของเรานะคะ ด้านหน้าจะแปลงหน้าเป็น Majesty ค่ะ เป็นอะไหล่แท้ทั้งหมดนะคะ นี่เลยด้านหน้า ไฟหน้าเป็นไฟแท้นะคะของเรา ลูกค้าติดไปก็ประกันชั้นหนึ่งคุ้มครองให้ด้วยเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างค่ะ พาชมสเต็ปล้อนิดนึง ล้อจะอัปเกรดเป็นขอบ สิบแปด นะคะ เป็นล้อแม็กของโปรแม็กเนาะ คันนี้พิเศษนิดนึงค่ะ ลูกค้าทำช่วงล่างด้วย โหลดหน้าหลังนิ้วครึ่งนะคะ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย อ่า แล้วก็อ่ากระจกมองข้างปกติจะเป็นสีดำนะคะ ถ้าเป็นตัว สองพันยี่สิบห้า คันนี้เป็นสีโครเมียมแล้ว แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนไม่ชอบก็ ไม่ไม่ใส่ครอบก็ได้ค่ะ คันนี้ลูกค้าติด ประตู ข้างไฟฟ้าเพิ่มนะคะ ตัวนี้ สี่หมื่นสองพัน บาท ลูกค้าก็ติดเพิ่มได้ ส่วนด้านในนะคะ คันนี้ยังเป็นเดิมๆอยู่เนาะ เป็นเบาะผ้า เดิมๆอยู่ โอเค นี่ค่ะ ประตูก็มีเซ็นเซอร์แสงกันหนีบกันอะไรให้ปกตินะคะ นี่เดี๋ยวพาชมด้านท้ายนิดนึงค่ะ ท้ายก็จะมาพร้อมกับตัวหนังสือ Majesty นะคะ แล้วก็ป้ายแกรนเนาะ แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ ติดเรียบร้อย มีกล้องหลังเดี๋ยวเดี๋ยวพาชมที่หน้าจอนะคะ อันนี้พาชมข้างหลังก่อนนี่เลย อันนี้จะเป็นอะไหล่ที่คืนให้ลูกค้านะคะ นี่ ก็ประมาณนี้ค่ะ รถตู้ของเรา นี่เลยเดี๋ยวพาชมด้านข้างนะคะ นอกจาก Hiace แล้วถ้าลูกค้าชอบเป็นคอมพิวเตอร์เราก็มีนะคะ แล้วก็ทำการแปลงหน้าได้แบบนี้เหมือนกันเลย คันนี้ราคาตัวรถ หนึ่งล้านสองแสนสี่พัน แปลงหน้า หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ประตูข้าง สี่หมื่นสองพัน บาท ฝาท้าย สองหมื่น ล้อแม็กอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน แล้วก็ช่วงล่างอีกประมาณ สี่หมื่นหกพัน ประมาณล้านหกเกือบล้านเจ็ดค่ะคันนี้ แต่ถ้าลูกค้าชอบแต่งมากแต่งน้อยก็คุยกันได้ วันนี้พี่บาสลาไปก่อนแล้วฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ